สวัสดีครับ FC ลุงตี๋วิถีชาวไร่วันนี้พามาดูมันเขาเรียกอะไรบุกครับ บุกภาษาโคราชมันกระบุกครับ นี่แกปลูกเป็นไร่เลยครับเป็นของนายช่วยขอกลาง เป็นไม่ว่าเป็นไร่นะครับ 3-4 ไร่นู่นรวยนะอย่างหลาย ครับ นี่วันนี้พอดี มีแขกมาเยี่ยม หลายคนครับคนที่สนใจ กระบุกมันกระบุกนี่ ภาษาโคราชบ้านเองเขาเรียกมันกระบุก มาดูเต็มนู่นทางนู้นเป็นป่าอ้อย ฝั่งนี้ครับนี่กำลังตัดนี่ครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของสวนแกจังนี้เนาะครับเนาะนี่เดินมาเลยเอามาพอดีเลยโอ้ลุงช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีว่าไง
เนี่ยเอาตัดทำอะไรน่ะ
โอ้เป็นจะไปช่วยงานเขา
ช่วยงานโอ้มันมีงานบุญในบ้านเนี่ยเนาะ
งาน
ทำหลายๆกันนี่ไปขายกันไหนเนาะนี่เนาะ
โอ้จะมีพ่อค้ามารับเองเลยเขาสั่งมาได้
นี่
ต้องไปขาย
ไม่ต้องขายส่งถึงที่เลยนี่เขามารับถึงที่ถึง เนาะ โอ้อย่างดี ปีนึงนี่ได้จักแสนนี่นะหุ่นหลายไว้
โอ้เองอย่าไปนำเงินแสนเลยเพราะเงินมันเป็นเงินเก็บเนาะ
<laughs> อย่างหลายเนาะ
เงินเก็บเงินสะสมเก็บเอา
โอ้นี่นะครับเกษตรผสมผสานครับ ได้ทุกวัน อย่างน้อยๆวันละ 2,000 3,000 นู่นแกได้โอ้ จักเอาตังค์ไปไว้ไหนหมด
ธนาคารก็บ่ได้บ่ว่าบ่รับปากเด้
เยอะแยะเลยครับนี่ต้นอ่อนก็ตัดขายได้แต่ว่าวันนี้เอาไปทำบุญเลยแก เจ้าของสวนก็ใจบุญดาพี่น้องเอ้ย เจ้าของสวนก็ใจบุญดา แล้วก็ขายทุกวัน ไม่ได้เข้ามาดูสวนแกจักทีเพิ่งเข้ามานี่โอ้อย่างดีอ้าว
หลายอย่างผสมผสาน
เนาะ นี่แหละไร่ตรงนี้ก็เป็นบ่อเป็นบ่อเป็นป่ากล้วย เป็นมะม่วง ทุกอย่างเลยนี่ เนาะ
ของโบราณของโบราณ
ของโบราณของทำเรียนบ้านเองเนี่ยเนาะ
พอออกจากมันเทศก็เอาได้อยากได้มันเทศเอามันเทศมันบุกก็ได้มันเน็ตก็ได้ ของโบราณชอบกิน
โอ้อย่างดี นี่ใครสนใจอยากปลูก มันบุก หรือว่าเรื่องเกษตรผสมผสานนี่ เม่นไว้ใต้คลิปเลยเด้อครับเด้อไม่นั่นก็โทรมาก็ได้ โทรมาเบอร์ของลุงช่วยก็ได้ครับนี่เบอร์ไหนเฮ้ยฝากเบอร์โทรจักนิดหนึ่งเผื่อเขา
โอ้ยังว่าให้ดอก
เอาอีกแหละโอ้ย
ตอนนี้สงวนลิขสิทธิ์เบอร์โทรก่อนเด้อ
<laughs> ขอสงวนลิขสิทธิ์เบอร์โทรถ้าสนใจจริงๆ
เดี๋ยวถ้าสนใจจริงๆโทรมาเบอร์นี่เบอร์นี่โทรมานี่ก่อน
โทรมาหาหรือเม่นใต้คลิปของลุงตี๋วิถีชาวไร่นี่เลยเนาะ เม่นใต้คลิปไว้
ได้เลยไม่ยาก
โทรมา ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไม่มาสวนเขาจักที มัวแต่ไปทำธุระอย่างอื่น โอ้ดู เพลินตาไปเลยเพลินตาไปเลยพี่น้องเอ้ยอยากให้มาดูเด้ออยากให้มาดูเด้อ คนไปนู้นคนตัดไป ครับ เดินมาตั้งไกลแล้วนี่ หลายไร่ นู่นครับฟากนู่นก็เป็นแต่ ป่ามันบุกก็มีต้นลำไยมี หลายอย่าง ต่างที่อยู่อาศัยบัวนี่ก็เลี้ยงป่า นี่แหละ คนอีสานก็หากินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากคลิป ฝากติดตามช่องได้ด้วยครับเด้อช่องน้องใหม่ครับคลิปนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากคลิปกดไลค์กดแชร์ดาสวัสดีครับ